นี่ก็จะเป็นถาดรองรับตัวเสาเรานะครับ ขนาด เราจะเอาแค่ ไม้10 มิล 12 มิลก็ได้นะครับ ขนาดก็ประมาณ1ฟุตนะครับ ด้านนี้ก็25 เซนด้านนี้ก็1ฟุตประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำสามเหลี่ยมนะครับ เป็นสามเหลี่ยมลักษณะแบบนี้นะครับ เหตุผลก็ว่าตรงนี้เราต้องการให้มันลาดเอียงเวลาที่เราจับหรือว่าตัว F clamp ไปล็อกเนี่ยมันจะได้ล็อกง่ายนะครับถ้ามันสูงเสมอกันเนี่ย เดี๋ยวเวลาเราจับมันจะยากด้วยนะครับ ตัวนี้ผม เลื่อยไปแล้วก็เลยเป็นรอยแต่จริงๆแล้วตอนแรกเราก็มาเป็นตัวเต็มแบบนี้นะครับแล้วก็ยิงล็อกเข้าไปโดยให้ยื่นออกมานะครับ ก็ ให้เลยขาที่เราจะทำเนี่ยครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือให้ไม้ตัวนี้เลยขาตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราก็จะวางเข้ากับตัวเดี๋ยวเราจะยิงล็อกกับตัวไม้สไลด์ของเรานะครับ ใครที่เป็นโต๊ะเหล็กก็ต้องลองหาวิธียึดเอานะครับ ไม้ถาดเราตัวนี้นะครับก็อย่าให้ชนใบเลื่อย ให้เว้นสักประมาณห่างจากใบเลื่อยสักครึ่งเซนก็ได้นะครับ ก็อันนี้ผมเลื่อยไปแล้วนะครับมันก็เลยจะ ผ่าเป็นช่องแบบนี้ไปนะครับ พอผมจะยิงตัวถาดนะครับเข้ากับตัวไม้สไลด์ของโต๊ะ ตรงนี้ก็จะติด อยู่กับตัวไม้สไลด์เราแล้วนะครับ ต่อไปเราก็หาตัว center ของตัวเสาก่อนนะครับ แล้วเราก็ ไม้ตัวคานหรือพนังนะครับที่เราจะวิ่ง เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับเราก็หา center ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอา center ของไม้พนังกับ center ของตัวขามาวาง ให้ชน กันนะครับ center กับ center เราก็ขีดด้านข้างนี้ไป นี่ก็คือความหนาของไม้นะครับ ที่เราจะ กัดตัวเสาลงไป ส่วนความลึกที่เราจะกัดลงไปนะครับ ผมจะเอาสูงแค่ใบเลื่อยเท่าที่ใบเลื่อยไปได้ขึ้นมาได้นะครับ เราก็เอาตัวขานะครับ มาทาบก่อน ตรงส่วนที่เราจะซ้อไปนะครับเพราะฉะนั้นเส้นดินสอต้องอยู่ด้านนี้นะครับถึงจะไม่กินใบเลื่อยถึงจะไม่กินโดนนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ